อยากเอาไปให้เพื่อนสนิท
อาจจะเปิดเทอมแล้วหาของขวัญไปให้เพื่อนเนาะ ส้ม ชมพูอ่อน ฟ้าอ่อนน้ำเงิน
มันจะได้ไม่แบบอุ๊ยทำไม
เหลือง อันนี้สีอะไรลูก โอ้โห นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะ เราอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสเชียงใหม่นะคะ ทุกคนแล้วเกิดอะไรขึ้นคะดีไซน์เจออะไรคะ
เจอน้องแคบแร่
น้องแคร์แบร์เป็นกาชาปอง ใช่ไหมเป็นกาชาปอง น้องแคร์แบร์แบบนี้อะขอดูหน่อยค่ะนี่นะทุกคนเมื่อกี้ดีไซน์หยอดมาแล้วนะ ได้เป็นสีชมพูตัวสายรุ้งแบบนี้นะ แล้วดีไซน์บอกว่าอะไรนะคะ
อยากเอาไปให้เพื่อนสนิท
เพราะว่าใกล้เปิดเทอมแล้วใช่ไหมก็คือวันที่ 16 เนี้ยโรงเรียนจะเปิดเทอมแล้ว แล้วดีไซน์บอกว่ายังไม่มีของขวัญไปให้เพื่อนสนิท ก็เลยขอแม่หยอดกาชาปองอีก2ลูกนะ เพื่อเอาไปเป็นของขวัญให้เพื่อนสนิทนะคะอะ เขาคือเพื่อนอะเคยซื้อของขวัญให้ดีไซน์ใช่ไหมแม่ก็เลยอนุญาตนะทุกคนให้ดีไซน์หยอดไปให้เพื่อนสนิทตอนเปิดเทอมนะ มาลุ้นกันว่าจะได้สีอะไรบ้าง แล้วดีไซน์ต้องมาเลือกอีกนะว่าจะเอาสีอะไรให้ใครอะลูก
ค่ะ
อ่ะ หยอดเลย ดีไซน์มีเพื่อนสนิทที่สนิทมากๆเลยนะ2คนนะทุกคน ชื่อข้าวหอมกับชื่อใบตองนะ อาจจะเปิดเทอมแล้วหาของขวัญไปให้เพื่อนเนาะ
สีน้ำเงิน
ได้สีน้ำเงินเหรอสีเขียว
สีเขียว
<laughs> อ่ะลูกแรกสีเขียวนี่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  สีเขียวนี่สงสัยใบตองแน่เลยเนี่ย
อันนี้ต้องให้ใบตองดิ
ให้แบบตอง
อ่ะ ลูกที่สองยังไม่ต้องแกะนะ ให้เขาไปแกะเองลูกที่สองของข้าวหอม ข้าวหอมจะได้สีอะไร หรือว่าจะต้องสลับกัน <laughs> แทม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 
สีเขียว
เขียว <laughs> เฮ้ยไม่แต่ก็ดีนะเขาจะได้แบบไม่ว่า
ไม่แย่งกัน
ไม่แย่งกันเขาจะได้ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยของเธอสวยอ่ะของฉันไม่สวยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมสีเขียวเหมือนกันก็ดีเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> นี่นี่นี่เขามีตั้งหลายสีนะดูดิ ส้ม ชมพูอ่อน ฟ้าอ่อนน้ำเงิน
มันจะได้ไม่แบบอุ๊ยทำไม
เหลือง อันนี้สีอะไรลูก ขาวเนาะ
สี
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่มันมีหลายสีเนาะ
ใช่ใช่
อันเนี้ย แต่ว่าสีมันอ่อนใช่
สีเรนโบว์ สีเรนโบว์แต่ว่าเป็น
เขียวชมพูที่ดีไซน์ได้แล้วก็สีม่วง
กัดเขียว
แต่เขียวก็สวยอยู่ แจมอยู่แจมอยู่ ส้มก็สวย
ไม่งั้นมันก็จะแบบ
เขียวก็สวย
ไม่งั้นบางคนก็จะน้อยใจอุ๊ยทำไมดีไซน์เอาอันสวยให้ใบตองให้ข้าวหอม
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่สมมุติเนาะสมมุติได้ชมพูกับเขียวอย่างเงี้ย แล้วเกิดเขาอยากได้สีชมพูทั้งคู่มันจะลำบากใจใช่ปะ <laughs> ได้สีเขียวทั้งคู่ โอเค ไหนขอดูหน่อย เราจะยังไม่แกะเนาะเดี๋ยวไปให้เพื่อนแกะเองเนาะ
ค่ะ
อ่ะ ขอดูตัวที่ดีไซน์แกะแล้วอะเพราะว่าอันนี้เราจะยังไม่แกะเราจะไปให้เพื่อนแบบนี้เลยไปให้เพื่อนแกะเอง นี่เมื่อกี้ดีไซน์หยอดนะ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนนี่จะมีป้ายเนาะ เฮ้ยดูดิมันเป็นงานอะไรอะ
งานเกาหลี
อ๋องานเกาหลี
ใช่งานเกาหลี
อ๋อเนี่ยมีป้ายเหมือนกันนะเฮ้ยงานเกาหลีเหรอดีไซน์
ดีไซน์นี่เอ้ย
แล้วของแท้ไหมอะ
ไม่นี่ไง Made in China
ฮะ อ๋อ ของจีนของจีน
Made in China
มันไม่ใช่ของแท้แล้วของแท้มันยังไม่มีไซส์เนี้ยใช่ไหม แต่มันก็สวย
ไม่มันเป็นงานเกาหลีเขาบอกว่าตาลูกแก้วมันจะเป็นงานเกาหลี
เอ้าเหรอ แต่ตรงป้ายมันเขียนว่า made in China นะลูก
คืออะไร
เขาอาจจะผลิต
เนี่ย
ที่จีนก็ได้
มันเป็นของแท้หรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนแม่กุ้งไม่รู้นะว่าของแท้หรือเปล่านะแต่ว่าน้องก็มีป้ายนะนี่นะ
เกาหลี น้องก็น่ารักด้วย
น่ะใช่แล้วน้องก็น่ารักด้วยนี่ ป้ายด้านหลังก็เป็นภาษาอะไรอะภาษาอังกฤษ แล้วก็มีป้ายตรงเนี่ยตรงนี้ด้วย เนี่ย ก็ดูดีนะหน้าน้องก็ไม่เบี้ยวด้วยนะ <laughs> คุ้มอยู่100น่ารักใช้แขวนกระเป๋าได้ไงเป็นพวงกุญแจเป็นอะไรแล้วก็ใช้
100ก็คุ้มอยู่
สามคน
แขวนกระเป๋านักเรียนได้ใช่ สีเขียวให้เพื่อนโอเคไป โอเคยัง โอเคแล้วนะนี่นะถ้าเพื่อนดีไซน์ดูนะก็รอของขวัญได้เลยวันที่16ไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนี่พี่เข้ามาหยอดกันเต็มเลยบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ